ติดต่อเป็นผู้สนับสนุนรายการ NCTV ได้ที่ 0897394555
บุญเติม พรีเซนต์
ครับสวัสดีคัรับตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่วงของรายการกอและมาเนีย
สวัสดีคร บ กอและมาเนียทีวี
ที วี นะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับช่วงของรายการกอและมาเนียเพิ่งเป็นรายการแรกแล้วก็เป็นเทปแรก
วันนี้ ครับ ใช่แล้ว
ใช่ไหมครับ
นะฮะ
ผมอยู่กับ
ผมดีเจมาร์ทนะครับ
ผมดีเจดีนะครับดีมากเลยและมาเนียทีวีนะครับมีช่วงรายการอะไรบ้างเรามาดูกันว่าในแต่ละช่วงที่เราจะ
ครับ ใช่แล้วครับ เป็นยังไง
ถ่ายทำออกไปให้พี่น้อง
ครับผม
ในจังหวัดนราธิวาสของเราได้ดูได้ชมกันนะครับมีช่วงอะไรบ้างนะครับดูครับตั้งแต่ช่วง
ครับ ใช่ครับ ก็เริ่มต้นด้วยนะครับด้วยช่วงแรกของเรานะครับนั่นคือช่วง United Update นะฮะ
United Update นะมีอะไรบ้าง
United Update เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่เราจะ มาพูดคุยนะครับเรื่องของฟุตบอลในนัดที่ผ่านมานะครับที่นรายูไนเต็ดเราไปเยือนหรือว่าแข่งในบ้านนะฮะครับว่าเจอกับทีมไหนบ้างนะครับซึ่งในเทปแรกเราเนี่ยก็เป็นเทปที่เราจะแนะนำว่าแต่ละช่วงนะครับของรายการของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโดยเฉพาะในช่วงแรกนี้ก็คือช่วง United Update นะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องของใครเป็นผู้ทำประตูนะครับใครเป็นดาวซันโวของทีมนะครับ
ดาวซันโวของทีมนะครับ
แล้วก็พูดถึงข่าวคราวนะครับที่ผ่านมานะฮะบรรยากาศนัดที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ มีใครเจ็บใครอะไรบ้างโอเคแล้วช่วงที่2ครับช่วงที่ 2ของรายการมีเรียกว่าช่วงอะไร
ใช่แล้วอย่างนั้นนะครับ ครับ ครับ
Open Play Southern Samba Nara Interview นี่คืออะไร
ครับ ครับผมก็เป็นในช่วงของ interview นะฮะ interview เนี่ยเราก็เป็นการช่วงที่เราจะมาสัมภาษณ์นะครับผู้ที่อยู่ในแวดวงฟุตบอลของเรานะครับก็แต่ละเทปนั้นเราก็จะไปสัมภาษณ์ตามติดนะครับบรรยากาศนะครับไปสัมภาษณ์ ทุกคนนะครับที่อยู่รายรอบเริ่มต้นตั้งแต่ท่านประธานของเรานะครับโค้ชของเราสตาฟโค้ชและรวมทั้งนักเตะและอาจจะเลยไปถึงคนที่ไปขายของอยู่ในสนามนะครับหรือว่าขายน้ำชาอยู่ตามริมถนนนะครับ
เอ้า จะบอกว่าของเราทึน
ใช่แล้วเรา
กำปงสไตล์จริงๆนะฮะ
กำปงสไตล์นะฮะเราเป็นทีมที่
เจาะลึก
มีเจาะลึกนะครับแฟนบอลทั่วจังหวัดเลยนะครับ
ถึงขนาด
นี่ครับ
แม่ค้า
นั่นแหละแม่ค้า
ยอด
ข้างถนนนะครับเราก็ตามติดนะครับ ไปสัมภาษณ์เขานะครับเป็นช่วงที่จัดมาเพื่อ สัมภาษณ์
Open Play
นะครับ Open Play เลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้
ช่วงสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่
ยังไม่ใช้ยังไม่ ถึง
last chain ครับช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงอะไรนะกอและคลิป
ครับผม ช่วงกอและคลิปมันเป็นยังไง
มันคืออะไรเราถาม
ไม่ใช่กอและแมกเนตนะครับมันเป็นกอและคลิปนั่นเอง
เราจะนำเสนอเกี่ยวกับอะไรบ้างช่วงนี้
นะฮะ นะครับ ก็เป็นคลิปเก่าๆนะครับคลิปบรรยากาศของนรายูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ
โอ้
ถ่ายทำโดยแบตารามันอาร์ตของเรานะครับการันตีภาพดีมีคุณภาพ
บอลสไตล์ลูกทุ่งแน่นอนอีกแล้วครับท่าน
อีกแล้วครับท่านนะฮะ
รามันอาร์ตครับชื่อนี้ต้องจำนะครับ
อันนี้ ครับผม สุดยอดนะฮะ
เจ้าเก่าของเจ้าเดิมของสนามแห่งนี้เลยใช่ไหม
ครับผมออกรายการทีวีมาแล้วหลายช่องนะครับโดยเฉพาะ Have a Nice Day ก็ออก
ลูกทุ่ง รู้จักไหมใช่ไหมดี
รู้จักหรือเปล่า
ครับเปิดช่อง 3 กี
ครับผม ดูได้เลยนะฮะมีรามันอาร์ตแน่นอนออกนะครับ
ครับผม
ก็จะมีรูปของคลิปเก่าๆนะครับเป็นรูป
นะมีคลิปฮาฮาเยอะแยะ
คลิปการทำประตูนะครับ10ประตูยอดเยี่ยม
หรือว่ามีคลิปของเกี่ยวกับกีฬาต่างๆของ
ในฤดูกาล นาน
ในจังหวัดนราธิวาสของเรา
เราอาจจะมาแจมก็ได้นะฮะหรือว่าเป็น
จากทางบ้านก็มีเรามาแจมกัน
ใช่ครับหรือว่าอาจจะมีคลิปใน YouTube ที่เราไป search มาแล้วเห็นว่าเฮ้ยมันน่าสนใจเว้ย
เรามาโชว์กันให้เห็นเต็มๆ
เอามาโชว์กันนะครับ ก่อนและ
ในช่วงของตอนแรกคลิป
คลิปนั่นเองนะฮะโอเค
ต่อไปครับ ช่วงฟรีคิกฟรีคิกในช่วงเขาเรียกว่าช่วงบางนารา The Legend
นั่นครับบางดารา
มันคือ
The Legend คืออะไรอ่ะ
Legend คืออะไรอะ
ไม่รู้
รู้จักไหม Legend คืออะไรแก่เปล่าไม่ใช่
<laughs> มันคืออะไรอ่ะไม่ใช่มันเป็น
เก่าแก่ไหมไม่มันคือดาราดัง
ใช่มันเป็นตำนาน
เก่า ตำนาน
เราก็พูดถึงเรื่องของตำนานนักเตะนะครับรู้ไหมก็นักกีฬานะครับที่มีความสามารถของนราธิวาสซึ่งมีอยู่หลายท่านนะฮะยกตัวอย่างเช่นใครที่ท่านรู้จัก ท่านบีรู้จักใคร
ผมไม่รู้จักใครเลย
ในบาเจาะอ่ะโอ้นักบอลในบาเจาะสุดยอดมากเลยอ่ะ ฉายานี่ไงศูนย์หน้า5 นาทีอ่ะ
โอ้โหไอรถถังเลยโอ้โหนั่น
ชื่ออะไรนะ
แบมะยูเนนันใครไม่รู้จักชื่อนี้
เดี๋ยวเราจะนะฮะ
The Legend แน่นอนคนนี้
ใช่แล้วครับเราก็จะไปสัมภาษณ์ตามไปสัมภาษณ์ถึงบ้านเขาเลยนะครับ
โอเคครับต้องนำเสนอ เกาะติดถึงบ้านเลยโอ้
ใช่แล้ว
เป็นช่วงสุดท้ายของรายการ
ครับผม
นี่คือเรากำลังแนะนำรายการของเรามีช่วงอะไรบ้างนะฮะช่วงนี้เรียกว่า
ใช่แล้วในช่วงของต่างๆนะฮะ
Sudden Death
นั่นแหละ
Sudden Death นะ
Sudden Death นี่ Extra Time นะฮะ
นาราอารีนา Extra Time คือ
ช่วงทดเวลาบาดเจ็บไง
โอ้ โอเคนาทีสุดท้ายครับตอนนี้
นะ ทีสุดท้ายแล้วมันต้องรีบๆหน่อยนะครับเวลาพูด
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ตื่นเต้น
<laughs> อย่าให้ผมรีบ
นะฮะ
ผม
ครับผมก็จะเป็นช่วงที่เราจะแนะนำว่าการแข่งขันนะครับที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ
มีอะไรบ้าง
ในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับเราจะต้องไปเยือนทีมไหนเล่นในบ้านเจอกับทีมอะไรนะฮะแล้วเราก็มาวิเคราะห์กันว่าทีมนั้นดียังไงนะอ่อนยังไงนะแล้วเรามาดูว่าตัวผู้เล่นเด่นๆของเขามีใครบ้าง นะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษจริงๆนะครับเราบอกแล้ว Extra Time ช่วงพิเศษเราอาจจะมีคลิปจากทางบ้านนะครับถ้าน้องๆสนใจนะครับถ่ายคลิป
จากสนามเลยใช่ไหม
จากสนามเลยก็ได้เอามาโชว์กันให้ดูนะครับแล้วอาจจะมีช่วงกอและเกอก็ได้นะครับ
ว้าว นี่แหละผมอยากดู
นั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะจัดให้นะฮะ
<laughs> โอเคครับ
มาจากโรงเรียนต่างๆนะครับ
นี่
รูปส่งมานะครับเป็นกองเชียร์นารายูไนเต็ดนะครับสาวๆก็มี
เราจะปั้นเด็ก
ใช่ไหมโอ้ที่กรุงเทพมีพิตตี้ใช่ไหมโอ้นราธิวาสก็มี
<laughs> เข้ากอและมาเนี่ย
ใช่ไหม ครับผมนั่นก็คือ
อันนี้คือทั้งหมด ของ
ภาพรวมของรายการเรานะฮะ
กอและมาเนี่ยทีวีนะครับติดตามชมได้ทุกๆวัน
ครับผม
ศุกร์นะครับทางช่อง
ใช่แล้ว NCTV นะครับ
NCTV Variety นะ มาชูเวฟโอ้โหมาแล้วครับวันนี้เรามาอยู่กับช่วงของรายการกอและมาเนียทีวีช่วงเรียกว่า
โอ้ยตกใจหมดเลยแหมครับผม ช่วง
Southern Samba Nara Interview
บ้านารา interview นะฮะโอ้วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ใครครับนี้
เนี่ยต้องไปติดตามครับ เราจะมารู้จักใครบ้าง
เรา ก็ ต้องเป็นท่านผู้นี้นะครับมีอุปการะคุณนะครับเป็นผู้ที่ค้ำชูสโมสรของเรานะครับ
อืม
ก็เราจะไปสัมภาษณ์ท่านประธานของเรานะครับ
อ่า
ท่านสสอดีตสสนะครับวัชระยาวฮัสซันนะครับ
โอเคครับไปติดตามกัน
เราไปติดตามกันนะครับว่าเป็นยังไง
โอเคไปกันเลยทางนี้วัน
อ้าวเหรอทางนู้นอ่ะโอ้ไม่บอกก็มาประเดิมเทปแรกนะครับด้วยการสัมภาษณ์ท่านประธานของเรานะครับท่านประธานยังไงก็ให้ท่านประธานแนะนำตัวเองก่อนนะครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับก่อนก็ต้องขอบคุณ แฟนคลับแฟนบอลน้องๆทุกท่านครับวันนี้ผมวัชระยาวฮัสซันนะครับ ประธานสโมสรฟุตบอลนารายูไนเต็ดนะครับ ก็อย่างที่ทราบครับว่าวันนี้ฟุตบอล กระแส ดีจริงๆนะครับ
คำถามแรกกันเลยนะครับก็อยากจะถามถึงเรื่องของทิศทางของทีมฟุตบอลนารายูไนเต็ดนะครับในฤดูกาลนี้เป็นยังไงครับ
ครับผม ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าเราได้เห็นตัวอย่างแล้วก็ประสบการณ์ปีที่แล้วนะครับว่า เลกแรกเนี่ยเรา ไม่ได้ใช้นักฟุตบอลต่างชาติเลยนะครับเราใช้ฟุตบอลภายในประเทศโทษครับภายในจังหวัดทั้งหมดใช้ท้องถิ่นเป็นหลักนะครับทีนี้พอเราเห็นว่า จะ โอกาสของเรามีเยอะนะครับในเลกที่2เราก็เสริม ทั้งหมด4ท่านแล้วก็ปรากฏว่า เราได้ที่3นะครับ
ครับ
นั่นคือจุดเริ่มต้นของปีนี้นะครับเพราะว่าปีนี้นี่เราหวังเป็นอย่างยิ่งครับหวังมากว่า เราต้องเข้าแชมเปี้ยนลีกให้ได้เพราะว่าความพร้อมวันนี้เรามีเยอะจริงๆนะครับโดยเฉพาะปีนี้เนี่ย กระบะก็ย้ายไปเหลืออีกทั้ง3ท่านเราก็เสริม ของนี้บราซิลแซมบ้าจริงๆและมาอยู่กับเรานะครับสมกับสไตล์ของพวกเรานะครับนั่นก็คือมาเซโล ริออสนะครับ เขาก็ได้มาซ้อมกับเราเกือบเดือนแล้วล่ะครับ ทิศทางก็โอเคครับเราก็ ภูมิใจนะครับพอใจใน ฝีเท้าเป็นอย่างยิ่งแค่ปรับเรื่องแรงนะครับแล้วก็เรื่องทีมเวิร์กให้เข้ากับพวกเราแค่นั้นเองนะครับโดยเฉพาะปีนี้เนี่ย การเตรียมตัวของเราก็ดีมากนะครับเราได้ไปอุ่นเครื่อง3แมตช์นะครับคือไปเยือนสตูลไปเยือนพัทลุงและก็ล่าสุดเพิ่งกลับเช้าวันนี้เองนั่นก็คือเราไปเยือนสุราษฎร์นะครับผลสกอร์ก็เสมอครับก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับเราแค่ไปอุ่นเครื่องอุ่นแข้งแล้วก็
ครับ
ไปหาประสบการณ์โดยเฉพาะเรื่องการเดินทางนะครับเราไปเช้าเย็นแข่งเราไปกลางคืนเที่ยงแข่งก็โอเคครับเราก็ได้ประสบการณ์ได้ความรู้แล้วก็มาแก้เกมแก้ทางบอลกันต่อไปนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับแล้วก็ในส่วนของ แฟนบอลนะครับต้องขอบคุณนะครับโดยเฉพาะปีนี้นี่เราติดตามทาง Facebook ไม่ว่าจะเป็น narautd.com หรือว่าของผมเองนะครับ Big Boss NUTD นะครับก็ผมก็ภูมิใจครับเพราะว่าให้ข่าวแล้วก็ตลอดเลยครับโดยเฉพาะผลงานปีที่แล้วเราก็ได้แชมป์5จังหวัด
ครับ ครับ
ชายแดนภาคใต้หมายถึงว่า S5 เราก็ได้แชมป์มานะครับโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยก็สำคัญอีกนะครับน้องๆรุ่นเยาวชน 17 ของเราเนี่ย
ครับ
ก็ได้เป็นตัวแทนนะครับคัดเป็นอันดับหนึ่งของ 13 จังหวัดภาคใต้นะครับเอาทีมเดียวนะครับ
ครับ
เราก็ได้เป็นตัวแทนของภาคใต้นะครับที่ว่าไปแข่งมหาสารคามเกมนะครับโปรแกรมก็เห็นแล้ววันนี้ผมก็โพสต์ลงใน
กีฬาเยาว ครับ
Facebook ของผมแล้วนะครับแล้วก็ เริ่มแข่งตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 29 มีนาคมเดือนหน้าครับ
เป็นรายการกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
เป็นในการกีฬาเยาวชนแห่งชาติโดยที่ว่าเราไม่เคย
ครับ
เข้ารอบสุดท้ายมาก่อนนะครับตั้งแต่ผม ทำทีมฟุตบอลนารายูไนเต็ดมา 10 ปีถึงปีนี้แล้วล่ะครับ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครับเป็นครั้งแรกของเราครับ
เฮ้ยดีดูอะไรอ่ะ
นี่กำลังหาคลิปอยู่ให้ท่านผู้ชมเขาดูกัน
โอ้นี่คลิปอะไรอ่ะโอ้นี่ไงคลิปสนามแตกเออ
บอลนารา
โอ้นี่น่าสนใจด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่เป็นคลิปเลยนะครับไปชมกันเลย
คลิปนี้เลยนะ
Samba. Ai, Deus. Samba. De Janeiro. Ai, Deus. Samba, samba. De Janeiro. Samba. De Janeiro.
ค่ะและใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับหมายเลข 9 นะคะมาเซโลเรเยสค่ะ จากบราซิล
Embaixo, sempre assim. Em cima, em cima, em cima, em cima, sempre assim. Embaixo, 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 embaixo. Samba. Samba de Janeiro. Samba de Janeiro.
ดูมุกนะคะ
Samba de Janeiro.
ตอนนี้
Sempre assim, em cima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 , sempre assim, embaixo, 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 sempre assim, em cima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 , sempre assim, embaixo, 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 sempre assim, em cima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 , sempre assim, embaixo, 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 sempre assim, em cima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 , sempre assim, embaixo, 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 embaixo. Samba. Samba de Janeiro. Samba de Janeiro.
ท่านนี้ก็ถือว่าจะเป็นแมตช์ส่งท้ายแมตช์ทิ้งทวนด้วยนะคะแล้วนะคะสำหรับสองท่านนี้ค่ะท่านแรกค่ะ คือเรมานบอสซี่นะคะเด็กแว้นค่ะภรรยาป้าภรรยานะคะชื่อเล่นดีมังหรือว่าบอสซี่ฉายากัปตันมาเวลลูกทีมพลายกระซิบนะคะตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็ศูนย์หน้ารวมถึงอดีตกัปตันด้วยนะคะ
ยืนผงาดกลางแดดลมฝนด้วยทรนงอยู่ในศักดิ์ศรี วันคืนผ่านไปนับปีมันคงบนทางสายนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ด้วยใจที่มีเกินร้อยสู้ไม่มีถอยเราไม่เคยท้อ ยากเย็นไม่มีท้อใจกัดฟันสู้ไปเหล่าอาเนาะมนากอแม้บางวันเราแพ้บางคราวที่ล้มให้ยอมจำนนไม่มีทาง เมื่อธงเขียวเหลืองโบกสะบัด แม้จะหนักเรายังสู้ไหว แม้ร่างกายเหนื่อยจะเป็นจะตายแต่หัวใจไม่เคยยอมแพ้ ด้วยวิญญาณนักสู้แห่งลุ่มน้ำบางนราจงจำไว้ว่าข้าคือนรายูไนเต็ด แม้บางวันเราแพ้บางคราวที่ล้มให้ยอมจำนนไม่มีทาง เมื่อธงเขียวเหลืองโบกสะบัด แม้จะหนักเรายังสู้ไหว แม้ร่างกายเหนื่อยจะเป็นจะตาย
วันนี้นะครับเรามาสัมภาษณ์ นะครับคนนักเตะซึ่งเป็นตำนานของทีมนรายูไนเต็ดนะครับและก็เป็นนักเตะ ที่อยู่ในเรียกว่านั่งอยู่ในดวงใจของ แฟนบอลนะครับชาวนราธิวาสนะครับวันนี้เราก็มาเยี่ยมเยียนเขานะครับตำนานอีกคนหนึ่งนะครับเจ้าของฉายารถถัง นะครับศูนย์หน้า5นาทีครับไอ้รถถังศูนย์หน้า5นาทีจากบาเจาะนะครับ
ยืนผงาดกลางแดดลมฝน
เขาผู้นั้นเป็นใครนะครับเราไป
ด้วยทรนงอยู่ในศักดิ์ศร
ถามความ
ี
ชื่อเขาเลยนะครับครับ
วันคืนผ่านไปนับปีมันคงบนทางสายนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแป
แนะนำตัวก่อนครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
ลง ด้วยใจที่มีเกินร้อยสู้ไม่มีถอยเราไม่เคยท้อ
นะครับก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ
ยากเย็นไม่มีท้อใจ
NCTV นะครับที่ได้
ครับผม
กัดฟันสู้ไปเรา
มาเยี่ยมที่บ้านนะครับ
ครับผม
มนากอแม้บางวันเราแพ้บางคราวที่ล้ม
นะครับ ก็ขอแนะนำตัวนะครับ ชื่อนายยูไนนันดอเลาะนะครับ
ให้ยอมจำนนไม่มี
ก็เป็นนักฟุตบอลของ
เมื่อธงเขียว
นารายูไนเต็ดนะครับ
เป็นนักฟุตบอลนรายูไนเต็ดนะครับ
ครับผม เล่นในตำแหน่งอะไรครับ
ที่เล่นอยู่ก็ในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับ ตั้งแต่เริ่มเล่นนะครับ
ครับผม
ศูนย์หน้า
ก็ชื่อยูไนนันใช่ไหมฮะ
ครับผม
สั้นๆว่า
มะ
มะนะฮะ
มะ
ครับผมก็ผมขอถือโอกาสเรียกแบบมะเลยนะครับ
อ่า
<laughs> ครับผมก็
ได้
อยากจะให้แบมะช่วยเล่านะครับ ถึง ประวัติส่วนตัวนะครับการเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่ เยาวชนเนี่ยนะครับมีใครเป็นแรงบันดาลใจและเริ่มเล่นให้กับทีมไหน นะครับแล้วก็มาประสบความสำเร็จนะครับในระดับมัธยมกับทีมอะไร
นะครับเริ่มจากก็คือเด็กบ้านๆนะครับก็เล่นแถวบ้านในทุ่งนานะครับเริ่มตอนนั้นนะครับ ก็เมื่อก่อนตอนนี้เมื่อก่อน สนามซ้อมไกลนะครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้หน้าบ้านนะครับหน้าหมู่บ้านก็มีนะครับเมื่อก่อนต้องไปซ้อมประมาณกิโล2 กิโลวิ่งไปกลับทุกวันนะครับ
ครับผม
พอ เริ่มจาก ประถมนะครับก็เป็นตัวแทนของโรงเรียน
อืม
ของโรงเรียนบ้านกาลูแปนะครับ
ครับ
เป็นตัวแทนของโรงเรียนไปเตะฟุตบอลรายการ กีฬากลุ่มเรียกว่ากีฬากลุ่มตอนนั้นมี รายการกลุ่มมิตรภาพนะครับที่จัดแข่งอยู่นะครับ
ในอำเภอบะเจาะ
ไม่ใช่ในกลุ่มนะครับไม่ใช่ในอำเภอนะครับเป็นตัวแทนกลุ่มนะครับ
อ๋อ
พอคัดเลือกเสร็จแล้วนะครับทีนี้
ครับ
ทางกลุ่มก็เห็นความสามารถนะครับก็เลยเรียกตัวแทนกลุ่มไปแข่งกีฬาอำเภอนะครับของอำเภอบาเจาะ
อ๋อ ครับ
แข่งครับเสร็จแล้วพอแข่ง กลุ่มก็ไปแข่งระดับอำเภอก็ได้ที่สองนะครับแล้วก็ติดตัวแทนอำเภอไปแข่งจังหวัดระดับจังหวัดนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนั้นก็ได้รองชนะเลิศอันดับสองนะครับของจังหวัดนะครับ
โอ้ได้อันดับสองเลยนะครับ ครับ
ต่อมาก็ พอมัธยมนะครับไปศึกษาต่อที่โรงเรียนสายบุรีนะครับที่สายบุรีดรุณศาสตร์วิทยาสายบุรีนะครับ เล่นตอนนั้นอายุก็ประมาณ14 13 14นะครับก็เล่น
ครับ
ในรุ่น16ปีก็ได้แชมป์นะครับ
โอ้ ก็
ได้แชมป์ ระดับอำเภอนะครับ
เรียกว่าแบกอายุไปเล่นเลย
พอครับผมพอปีที่สองก็มาแข่งในรุ่น15ปีก็ได้แชมป์อีก
ครับผม ครับ
แล้วก็พอจบม.3 ก็ไปต่อที่โรงเรียน บาเจาะนะครับ ของเป็นโรงเรียนมัธยมระดับอำเภอนะครับไปต่อม.4
ครับ
นะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นตัวแทนส่งเป็นตัวแทนของอำเภอไปแข่งในระดับ จังหวัดนะครับกีฬานักเรียนนักศึกษาระดับจังหวัดนะครับก็ได้รองชนะเลิศอันดับสองนะครับ
ตอนนั้นก็เยาวชนอายุ16ปี
18 ปีนะครับ
อ๋อ 18ปี
แต่ตอนนั้น
ครับ
แข่งในรุ่น18ปีตอนนั้นก็อายุประมาณ16ปี
ครับผม
ทีนี้ พอแข่งเสร็จแล้วนะครับก็ต้องไปซ้อมนะครับไปซ้อมทุกวันก็ อยู่ที่นู่นเลยอยู่ที่ บ้านพักครูของโรงเรียนบาเจาะนะครับก็มีอาจารย์สันทนะธนศรีนะครับ เป็นถือว่าเป็นโค้ชคนแรกก็ได้ก็ว่าได้นะครับที่ เสริมสร้าง ทักษะนะครับ จนมาถึง เดี๋ยวนี้นะครับแต่ตอนนี้อาจารย์สันธนะตอนนี้ก็ไปสอนอยู่ที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย2นะครับอำเภอหาดใหญ่นะครับ ต่อมาพอไปแข่งระดับอำเภอทีนี้ก็มีโค้ชคนหนึ่งนะครับ คือถือว่าเป็นพ่อคนที่สองได้นะครับคือช่วยเหลือมาตลอดครับก็คืออาจารย์นิมิตนะครับ
ครับผม
กับพี่อ้อย
ครับผม
ติดปากเนี่ยพี่อ้อย
ครับผม
นะครับ ถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่คนที่สองของผมก็ได้นะครับว่าผมอยู่ตั้งแต่ที่นาราก็
ครับ
อาจารย์นิมิตกับพี่อ้อยก็ช่วยเหลือตลอดนะครับแล้วก็อีกคนอื่นๆอีกหลายท่านนะครับที่คอยช่วยเหลือนะครับ
ครับผม ตอนนั้นก็ย้ายไปเรียนโรงเรียนนาราสิกาลัย
ตอนนั้นก็เรียนโรงเรียนบาเจาะได้ หนึ่งเทอมครับอาจารย์นิมิตก็ชวนไปเรียนที่โน่นครับที่โรงเรียนนาราสิกขาลัยนะครับ
ครับผม อาจารย์นิมิตก็ยังเป็นโค้ช
ตอนนี้ก็ยังเป็นโค้ชอยู่นะครับก็
นารายูไนเต็ดอยู่นะครับ ครับผมก็น่าเสียดายนะครับในช่วงแรกนี่ก็ เวลา หมดไปซะก่อนนะครับเดี๋ยวหน้านะครับยังคงเข้มข้นอยู่เช่นเดิมนะครับสำหรับเรื่องราวของศูนย์หน้า5นาทีนะครับไอ้รถถังจากบาเจาะนะครับมาอยู่ในนั้นนะครับไปติดตามในสัปดาห์หน้ากันนะครับ
ช่วงนี้นะครับเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับนักเตะใหม่นักเตะเก่าแล้วก็นักเตะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆครับมีใครบ้างครับช่วงนี้
ครับผม ครับผมเราเริ่มต้นที่นักเตะที่ย้ายออกดีกว่า
อ่าฮะ
นะฮะก็
มีใครบ้างครับ
มี สุไลมานอาวากิจินะครับซึ่งก็เป็นปีกจอมเลื้อยของเรานะครับตอนนี้ก็
จรวดทางเรียบ
จรวดทางเรียบนะครับก็ไปอยู่วัวชนยูไนเต็ดแล้วนะครับ
สงขลาครับช่วงนี้เปลี่ยนชื่อแล้วสงขลายูไนเต็ด
อ๋อ สงขลายูไนเต็ดนะฮะอ๋อครับผมพร้อมด้วยดาวรุ่งของเราอีก2คนนะครับ
สองราย
2รายนะครับก็มีอิรฟานเจแนนะครับก็เป็นดาวรุ่งเยาวชนดีกรี
อ่าฮะ กับ ทีมชาติไทยนะครับ
ซีเกมนะครับ ซีเกมแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นไอ้รถถังจากบาเจาะนะฮะ
อือฮึ
นั่นพลปืนใหญ่นะฮะนั่นแหละชื่ออะไรนะเด็กคุณ
เด็กผมเนี่ยแหละ มูฮัมหมัดซาฟีวาจินะคนนี้การันตีด้วยฝีเท้าครับนะฮะ
นั่นแหละครับก็ นั่นแหละฮะก็ย้ายไปอยู่สงขลายูไนเต็ดเช่นกันนะครับพอทีม
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของน้องๆเขาก็จะได้ไป
ใช่ไปพัฒนาตัวเองนะครับแต่เราก็มีนักเตะใหม่เข้ามาใช่ไหม
พัฒนา อ่าฮะ มีใครบ้างครับ
ครับผมเริ่มต้นเลยนะครับนักเตะหน้าใหม่เข้ามานะครับก็จะว่าหน้าใหม่ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะครับหน้าเก่าเหมือนกันนะครับแต่
อือฮึ
ก็มาดูแลน้องๆนะครับก็เป็นอดีตนักเตะผมยาวนะฮะชื่ออะไรนะ ผมก็
ช่วงสมัยโปรลีกหรือเปล่า
ใช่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 
ตอนนั้นใช่ไหม
นะครับเจ้าของฉายานะครับมิดฟิลด์ไดนาโมนะฮะ
ว้าว
ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะไดนาโมว่าไดนาไมนะ
โอเค
ก็คทาวุฒิเบอราเฮงนะครับส่งจากแว้งนะฮะแววาของเรานะฮะ
แบวาของเรานั่นเองครับนะฮะ เราจะมาดูกันว่าฝีเท้าตั้งแต่อดีตปัจจุบันนี้เขายังคง
ก็ เขานะครับ
เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับมาช่วยประคองน้องๆนะครับแล้วก็มีดาวรุ่งนะครับหน้าใหม่นะฮะที่เพิ่งขึ้นมาจากU20 ก็หลายคนเลยนะฮะก็มี ดังนี้นะครับดาวรุ่งที่เราขึ้นมานะฮะ ก็มีชื่อ พิทักษ์นะครับอับดุลรอมันนะครับก็เป็นดาวรุ่งในตำแหน่งของมิดฟิลด์นะฮะ
นะฮะ
ก็นี้ก็มา
ตัวจี๊ดเหมือนกัน
ตัวจี๊ดขึ้นมานะครับแล้วก็
สามารถที่ว่า
ใช่ครับ
น่าจะสามารถแทนที่สุไลมานอาเวกิของเราได้
ใช่แล้วนะครับแล้วก็มีมูฮัมหมัดอิกรอมมะนะฮะอันนี้ก็ฟอร์มใช้ได้เหมือนกันนะครับรวมทั้งกวินวัฒน์เรือนบุรี
ใช้ได้ ว้าวคนนี้ต้องติดตามครับ
นะฮะเป็นดาวรุ่งใช่ไหมฮะ
ดาวรุ่งเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รู้นะฮะ
แต่แว่วๆว่าบินได้แน่นอน
บินได้แน่นอนนะครับคนนี้โอ้ส่งตรงมาจากกรุงเทพเลยนะฮะแน่
นะฮะ แน่นอนครับคนนี้
นะครับ
แล้วมีแบบมาจากสโมสรไหนบ้างครับ
นะ ก็มีอีกคนหนึ่งนะครับชื่อ3คนดาวรุ่งนะครับ U20 แล้วมาจากสโมสร
3 คน ฮะ
หาดใหญ่
ชื่อว่า
ยูไนเต็ดFC นะครับชื่อว่า
นะฮะ ซูไฮมินบอซู
โซไฮมิงบอซูนะครับ
คนนี้ต้อง
แบ็กซ้ายนะครับ
ตามนะครับผมฟูใช่ป่ะ
นึกว่านี่เลยอะไรนะเอเวอร์ตันน่ะชื่ออะไรละ
ฟลานี่นะยังไม่ได้
นั่นแหละโอ้โหสุดยอดเลยนะครับนักเตะคนนี้นะ
นะฮะ แล้วก็อีก2 คน
น่าติดตาม
ครับ
ยังมีอีกเลยครับ
2 คนครับจากปัตตานี FC
อ๋อเหรอใช่ผมลืมโอ้โหมีด้วย
ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อมูฮัมหมัดฮาฟิดใช่ไหมเจโซกับ
อ๋อเจโซนะครับคนนี้ไม่ธรรมดานะฮะ
ฮารงฮาแวร์สองคนนี้นะฮะ
อารมณ์อามะแหละ
อามะฮาแวร์
เอาเวที่ไหน
ผิดคน
นะครับก็เป็นดาวรุ่งที่เราดึงกลับมาจากปัตตานี FC นะฮะก็นี่ก็คือรายชื่อคร่าวๆนะครับรวมกับนักเตะชุดเดิมนะครับ
นักเตะใหม่ ลืมอีกคนหนึ่ง
ครับ
ซัมบ้าแดนใต้ตัวจริง
นะฮะ
ขาดคนนี้
ไม่ได้เลยนะครับนักเตะ
ใหม่ล่าสุดเพิ่งเซ็นสัญญาเรียบร้อยฮะ
ใหม่ล่าสุด ใช่แล้วนะครับ
กับทีม
นี่แหละจะได้เป็นฉายาแซมบ้าแดนใต้ของจริง นะฮะเขาคือ
มาเซโลเรส
นั่นแหละครับ
ไม่รู้สำเนียงไปถูกทางหรือเปล่า
มา อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่ใช่บราซิลนะฮะ
มาเซโลนะ
แต่ก็เป็นมาเซโลนะฮะก็น่าสนใจนะครับลองติดตามชมดูนะครับจากอดีตนักเตะเยาวชนของโบตาโฟโกนะฮะและก็ปีที่แล้วนะครับเล่นให้กับม.เกษตรศาสตร์นะครับวันนี้ก็มาอยู่นรายูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วติดตามชม
ไม่ธรรมดา ซัมบ้าแดนใต้นะฮะโอเค
แน่นอ นก็สำหรับวันนี้นะครับในช่วงของรายการเมอนารานะครับ Extra Time ครับเราก็มีข่าวฝากนะครับของการแข่งขันฟุตบอลนะครับโดยท่านผอ.สว่างนะครับ กีฬาและการท่องเที่ยวนะครับวันนี้ก็เป็นการแข่งขันฟุตบอลนะครับซึ่งก็จบไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล PM ครับนะครับเราก็ได้ผู้ชนะเลิศนะครับก็ทีมที่ชนะเลิศนะครับได้แก่โรงเรียน เทศบาลตำบลปะลุรูนะครับซึ่งก็เป็นตัวแทนของจากอำเภอสุไหงปาดีนะครับเป็นฝ่ายชนะทีม YW Construction นะครับจาก มะนังตายอนะครับไปด้วยประตูรวม3-1นะครับส่วนอันดับที่3นะครับเป็นทีมอายุนิสปอร์ตและทีมอบต.ละหารเป็นทีมอันดับ4นะครับในรุ่นของประชาชนหญิงก็มีนะครับก็ได้แก่ทีมชมรมฟุตบอลนราธิวาสนะครับก็เป็นฝ่ายชนะเลิศไปนะครับในส่วนของอันดับ2นะครับ ทีมที่ได้รองชนะเลิศก็ได้แก่โรงเรียนราชวิทยาและ อันดับ 3 ก็ได้แก่โรงเรียนชุมชนสหพัฒนาและนท NT นราธิวาสนะครับเป็นอันดับ 4 นั่นก็คือข้อมูลข่าวสารที่ฝากมาโดย การกีฬาและการท่องเที่ยวของจังหวัดนราธิวาสนะครับสำหรับผมนะครับวันนี้มาดารานะครับก็ต้องขอกล่าวคำอำลาก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเค ครับผมก็ช่วยบอก ฟันธงสกอร์อัปเดตหน่อยครับว่าวันพรุ่งนี้ครับนรายูไนเต็ดพบกับพังงา FC ผลเป็นยังไงใครชนะ
ผมก็คิดว่าสภาพตอนนี้ครับนราธิวาสพร้อมทั้งจิตใจและก็กำลังกาย ผมคิดว่า นราธิวาสชนะแน่นอนครับ 1-0
นอนว่านาราชนะไป2-1นะครับ
ครับนัดนี้ชัวร์ครับชัวร์แน่นอนครับนาราคงชนะครับ 2-1 ครับ 2-1 ให้สกอร์ 2-1 ครับ
ครับ ฟันธงแน่นอนครับชัวร์ 3-0 ครับนาราชนะ 3-0
แน่นอนครับมั่นใจเปิดสนามนี้นราธิวาสต้องชนะแน่นอนครับอย่างน้อย 3-0 ครับผม
ครับแมตช์แรก 3-1 ชัวร์ๆในบ้านครับฟันธงครับจุงเบย
ฟันธงครับนารายูไนเต็ดชนะ 1-0 นะครับ
ฟันธงนารายูไนเต็ดชนะ 2-0